ครับคุณผู้ชม นี่แก้ไขก๊อกน้ำเรียบร้อยแล้ว เรามา เปิดก๊อก พิสูจน์ อีกทีว่าที่ทำไปมันได้ผลหรือไม่ เปิดก๊อกน้ำออกมาน้ำไหลอย่างแรง แล้วก็ปิด ดูสิ น้ำมันจะไหลหยดติ๋งติ๋งไหม สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็ก อีกแล้วนะครับ EP นี้ก็อยู่บ้านเช่นเดิมครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่บ้านแล้วเคยมีปัญหาแบบว่า ก๊อกน้ำรั่วก๊อกน้ำ ไหลหยดติ้งติ้งติ้งไหมครับ วันนี้ลุงแหวง จะมานำเสนอวิธีการซ่อมแซม ด้วยน้ำยาทาเล็บ ขวดเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็ น้ำยาทาเล็บนี้มีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวลองจะซ่อมแซม ก๊อกน้ำได้ยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ก๊อกน้ำพอเราใช้ไปนานๆแล้ว น้ำมันก็จะหยดติ๋งติ๋งแบบนี้ครับ มันจะปิดไม่สนิทใช่ไหมครับ ยิ่งเป็นก๊อกของซันว่า ก็ราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวลุงแหวงจะมา ซ่อมแซมแก้ไขให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับ วิธีการซ่อมครั้งนี้ลุงแหวงก็ดูมาจาก YouTube เหมือนกันนะ ก็ได้แนวคิดดูมาจากช่อง ของ พ่อบ้านพาซ่อมนี่แหละครับ แล้วลองลุงแหวงจะลองเอามาทำดูว่า มันได้ผลอย่างที่เขาทำไหม โอเคครับก่อนอื่นก็ต้อง ถอดก๊อกออกมาก่อน 24 ชั่วโมงนี่ก็หลายลิตรอยู่นะครับทุกคน ก๊อกนี้อีกก๊อกหนึ่งครับ อันนี้อยู่หลังบ้านลุงแหวง เห็นไหมครับ มันก็หยดลงทั้งคืนแบบเนี้ย 24 ชั่วโมง เอา นี่มาตวงไว้ ก่อนที่จะซ่อมก็แนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์อันแรกที่จะต้องใช้ก็คือ คีม ประแจเบอร์แหวนเบอร์7หรือว่า ใครมีบล็อก เล็กๆก็ใช้ได้นะครับบล็อกเบอร์7ปากกาเคมี แล้วก็หัวใจหลักก็คือนี่ครับ ยาทาเล็บมันจะซ่อมเนาะลุงแหวงจะให้ดูด้านในของก๊อกน้ำแบบนี้มันเป็นแบบบอลวาล์วเนาะมันจะ เห็นไหมครับ เดี๋ยว ตรง ก๊อกน้ำอะ ที่เราพอเราใช้ไปนานๆมันจะเป็นตามดครับ มันจะมีอาการ มันจะสึกหรอไปเนาะ แล้วมันจะมีตามดขึ้นมา หัวก๊อกออกก่อนนะครับ ก็ใช้ประแจเบอร์8เฮ้ยเบอร์8เบอร์7ขันออกครับ ถ้าใครไม่มี ประแจ เบอร์7ไม่มีหัวบล็อกก็ เล่นมันคีมล็อกนั่นแหละครับทุกคน คีมล็อกก็ช่วยได้ครับ ถอดออกมาแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเราถอด ตัวเนี้ยออกมาแล้ว ไอตัว ปิดวาล์วตัวนี้นะ มันจะสามารถหมุน ได้รอบทิศทางหรือ360 องศาได้นะครับ ก็เพื่อไม่ให้ เป็นการ หลงลืม เผื่อเรา ตอนที่เราประกอบ เราจะได้ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิม เนาะ เขาบอกให้ทำเครื่องหมายมาร์กไว้ก่อน ว่าตอนที่เราถอด ตำแหน่ง มันอยู่ตรงไหน อันนี้ก็มาร์กไว้แล้ว เวลาเราถอดหลอด เวลาเราประกอบกับเราจะได้จำได้ครับทุกคน เนาะ สองอันเลยเอาถอดมันพร้อมกันไปเลยทั้งสองอัน คือ ที่เราต้อง ถอด หัวไอ้นี้ออก ตัวไอ้นี้ออกนะครับก็เพราะว่ามัน ก๊อกตัวนี้มันสามารถหมุนได้รอบทิศทางใช่ไหมครับ ไอ้ครั้นถ้าเราไม่ถอดออกแล้วเราจะซ่อมฝั่งนี้เสร็จแล้วแต่ว่าฝั่งนี้ เราไม่สามารถซ่อมได้ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นข้องออยู่แบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน เป็นข้องออยู่ เราก็ซ่อมไม่ได้เราก็ต้อง ซ่อมอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว อันนี้เห็นไหม เห็นเป็นตามดไหมครับก๊อกอันนี้ แสงมันสะท้อนนะครับทุกคน เลยไม่ค่อยเห็นว่ามันเป็นตามด แต่มองด้วยตาเปล่า เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่ามันเป็นตามดครับทุกคน ที่จะ ทา ใส่ น้ำยาทาเล็บลงไป เขา ให้ทำความสะอาดก่อนครับ ทุกคนครับ เมื่อเราใช้ cotton bud นี้เนาะทำความสะอาด ข้างในเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ถ้าบ้านใครมี ของใครมี ปั๊มลมนะครับ ก็ใช้ปั๊มลม เครื่องเป่าลมเป่าข้างในให้มันนะเพื่อจะได้ไล่เอาเศษปูนผงออกจาก ก๊อกน้ำนะครับ อย่างของลุงแหวงไม่มีปั๊มลมเนาะแต่ว่ามีเครื่องเป่าลมตัวนี้เนาะเดี๋ยวลุง เอาละครับทุกคน ต่อไปก็เป็น ขั้นตอนการเอา น้ำยาทาเล็บ อันนี้ลุงแหวงซื้อมาจากตลาดนะครับ ในราคา20 บาทครับ เราก็ ตอนที่เราจะเอา ทาไปที่บอลวาล์วในก๊อกนะครับ เราก็ต้องใช้ cotton bud เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าเราจะใช้ ตัวนี้ ที่เขาติดมากับ ขวดน้ำยาทาเล็บเนาะมัน สอดเข้าไปไม่ถึงครับ เราก็ต้องใช้ cotton bud ครับ จุ่มน้ำยาทาเล็บ ดูซิว่า20 บาท 20 บาทของน้ำยาทาเล็บ จะ ซ่อมแซมก๊อกน้ำ ในราคาหนึ่งราคา100 กว่าบาทได้ไหม โอเค ก็เอาตากไว้ตรงนี้แหละครับทุกคนแดดดีครับ วันนี้แดดดี แดดดีมากวันนี้ อ่ะ ชุดแรกนี้รอไปก่อน1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงผ่านไป ไวเหมือนขี้จุครับ ชาวโลกเราก็มาพลิก เราก็มาหมุน อีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะทาน้ำยาทาเล็บเข้าไป ตอนนี้มันก็ ตอนนี้แห้งแล้ว ดูสิ20 บาท ใช้ได้ไหม โอเค อีกอันหนึ่ง เรียบร้อย เดี๋ยวก็เอาไปตากแดด แล้วก็ขันให้แน่น ตอนนี้มันก็จะอยู่ในตำแหน่งปิด ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งเปิด ตำแหน่งเปิดเราจะสามารถเป่าลมออกได้ แบบนี้ อ้าว ตัวที่สอง เหมือนเดิม คราวนี้ก็ ถึงคราวที่จะมา ติดตั้งกันแล้ว เปิดก๊อกน้ำ เสียบปลั๊ก เปิดก๊อกสิ ก๊อกทำงาน น้ำทำงาน เปิดปิด ดูสิว่ามันจะหยุด น้ำที่หยุดติ๋งๆ มันจะหยุดไหม <laughs> ปรากฏว่า มันไม่ได้ผลครับ <laughs> งานนี้ไม่ได้เรื่องครับ หยุดไวกว่าเดิมอีกดูแล้ว ครับทุกคน มาดูตัวที่สอง อันนี้เป็นของบ้านลุงแหวง มันจะใช้ได้ผลไหม อันนี้เป็นในส่วนของบ้าน ของลุงแหวงก๊อกนี้ จะได้ผลหรือไม่ มีหลายก๊อก โอเค ไหลแล้ว อ้าว ตอนนี้มีปัญหา รั่วตรงนี้อีกแล้ว อย่าบอกนะว่าแตก สายจะแตกจริงว่ะ เฮ้ย งานเข้าอีกแล้ว เอาละครับคุณผู้ชม นี่แก้ไขก๊อกน้ำเรียบร้อยแล้ว เรามา เปิดก๊อก พิสูจน์ อีกทีว่าที่ทำไปมันได้ผลหรือไม่ เปิดก๊อกน้ำออกมาน้ำไหลอย่างแรง แล้วก็ปิด ดูสิ น้ำมันจะไหลหยดติ๋งติ๋งไหม ต้องรอดูสักพักเนาะ ว่ามีน้ำไหลหยดหรือเปล่า นี่ก็ ผ่านไปแล้วค่อยๆย้อยลงมา อันนี้อาจจะเป็นน้ำที่ค้างตรงท่อนะ ตรงปากท่อเนาะปากก๊อกเนาะ เราต้องดูไปสักพัก ว่ามันมีหรือไม่ หยดที่สอง มีไหมมีไหม หยด <laughs> คราวนี้มาดูใกล้ๆ ก็ยังหยด ติ๋ง ครับเพื่อนๆชาวโลกครับ สรุปว่า งานซ่อมแซมก๊อกน้ำด้วย น้ำยาทาเล็บของลุงแหวง ไม่ได้ผลครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ได้เข้ามาดูแล้ว ที่มีความรู้ จริงนะครับดูแล้ว ดูว่าลุงแหวง พลาดขั้นตอนไหนก็คอมเมนต์มา บอกมากล่าวมา ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ เป็นไปได้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ